ขอเจริญพรอุบาสกอุบาสิกาทุกท่านเขาบอกว่าอยู่คนเดียวระวังความคิด อยู่กับมิตรให้ระวังภัยเหมือนกัน มองไปเรื่องของความคิดโยม ไอ้ตัวความคิดเนี่ยมันทำให้เราทุกข์ได้นะ ไม่ใช่ตัวทุกข์ทำให้เราทุกข์อย่างเดียวนะ ตัวความคิด มันทำให้เราทุกข์ได้ ยิ่งคิดมากยิ่งทุกข์มาก แล้วคิดมากไปทำยังไงดีล่ะโยมใช่ไหมเราลองมาพิจารณาดูว่าสาเหตุของการคิดมากมันมีอะไรบ้าง หนึ่งเลยนะโยมนะ เป็นคนชอบน้อยใจหรือเปล่า ถ้าคนขี้น้อยใจส่วนใหญ่จะชอบคิดมาก แล้วอาการขี้น้อยใจมาจากไหนดีมาจากทำสิ่งใดแล้วชอบหวังผลตอบแทน ทำดีกับเขา หวังรีบๆดีกลับมาหาเราเร็วๆมอบความรักให้กับเขาหวังให้เขามอบความรักมาให้กับเราเร็วๆหวังตอบแทนหวังตอบแทนเดี๋ยวหวังตอบแทนเดี๋ยวหวังตอบแทนทำเพื่อจะหวังตอบแทนรออย่างเดียว เขาไม่ตอบแทนแล้วเป็นยังไงน้อยใจน้อยใจก็คิดมาก เห็นไหม ดังนั้นแล้วทำยังไงดีฝึกเป็นคนให้ฝึกเป็นผู้ให้ฝึกเป็นผู้ที่เมตตาจิตอยู่เสมอ นะให้โดยที่ไม่หวังผลตอบแทน มันคนละเคสกับทำงานแล้วไม่หวังเงินไม่ใช่นะถ้าโยมทำงานเลี้ยงชีพก็ต้องหวังเงินเพื่อจะเอาไปเลี้ยงชีพให้ปกติสุขอันนั้นก็อีกกรณีหนึ่งนะแต่นี้กรณีที่ว่าการใช้ชีวิตยังไงให้ รู้จักให้แล้วก็ไม่หวังผลตอบแทนมันจะสบายใจ ไม่มีมาน้อยใจหรอกไม่มี แล้วอย่างที่สองก็คือ ชอบเปรียบเทียบตนเองกับผู้อื่น ตรงนี้ก็ทำให้คิดมากได้ แม้เรามีรถเก๋งธรรมดานู้นก็มีรถสปอร์ตแม้วาสนาเราน้อยเหลือเกินแบบ ว่าทำไมเราเกิดมายากจนขนาดนี้ทั้งที่มีรถใช้อะนะทั้งที่มีบ้านอยู่สบายๆแต่ก็ไปเปรียบเทียบกับคนอื่นว่าโอ้นั่นบ้านหลังใหญ่เลย นะ ไม่จำเป็น ไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับเขา จะได้ไม่คิดมาก ทำยังไงดีสันโดษ คืออะไร พอใจในสิ่งที่มียินดีในสิ่งที่ได้ มีความสุขเล็กๆกับสิ่งที่เรามีมันมีความสุขแล้วไม่จำเป็นต้องสุขมากๆแค่สุขเล็กๆพอใจในสุขนั้นๆก็ไม่คิดมากแล้ว ปล่อยสบายใช่ไหมและอย่างสุดท้ายบางคนบอกว่า ไม่ได้จะคิดมากหรอกแต่ความรับผิดชอบมันเยอะหน้าที่การงานมันเยอะ หนี้สินมันเยอะจึงคิดมาก ทำยังไงดีอันนี้แหละต้องเสริมหน่อย เสริมหนึ่งคือฝึกคิดบวกบ่อยๆคิดในสิ่งที่ดีบ่อยๆอะไรที่มันแย่เลวร้ายฝึกคิดดีบ่อยๆอะไรที่ดูไม่ดีก็ฝึกคิดดีกับมันมุมบวกมีไหม มองในแง่ดีมีไหม คนคนนี้เราไม่ชอบแต่มองในแง่ดีเขาได้ไหมหาดูหน่อยแล้วที่สำคัญก็คือรู้จักพักใจ เราพักกายอย่างเดียวไม่ได้ต้องฝึกพักใจ พักใจเป็นการปิดสวิตช์ เมื่อเราใช้งานร่างกายใช้งานจิตใจใช้งานสมองใช้งานความคิดเสร็จแล้วฝึกปิดสวิตช์พัก ไม่นึกถึงมันทำยังไงดีฝึกทำสมาธิ ถ้าเราฝึกทำสมาธิเราพุทโธแต่ละครั้งแต่ละครั้งแต่ละครั้ง มันได้กรองใจให้สบายให้ผ่องใสอารมณ์ที่มันมืดมัวเมื่อจะกรองได้ใส แล้วมันจะได้พักใจไปอัตโนมัติทันทีเมื่อใจสงบดังนั้นแล้ว3อย่าง3เหตุลองไปดูว่าเป็นอย่างนั้นไหมจึงทำให้เราคิดมาก หาวิธีแก้เสีย น้อยใจง่ายทำให้คิดมากก็ฝึกที่เป็นผู้ที่ให้โดยไม่หวังผลตอบแทน ชอบเปรียบเทียบตนเองกับผู้อื่นทำให้คิดมากทำยังไงดีพอใจในสิ่งที่มียินดีในสิ่งที่ได้สันโดษแล้วสุดท้ายรับผิดชอบเยอะงานหลากหลายมีหนี้สินเยอะทำยังไงดีคิดบวกบ่อยๆมองในมุมแง่ดีแล้วก็รู้จักพักกายพักใจด้วยการทำสมาธิเท่านั้นเอง เติมไว้ตลอดนะอย่าให้ขาดนะสมาธิทำทุกวันดีทุกวันขอเจริญพร